สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Night Swim คุณจะทำยังไงถ้าสระว่ายน้ำหลังบ้านที่ดู perfect ของคุณน่ะกลับทำให้ร่างกายที่เคยบาดเจ็บหายเป็นปลิดทิ้งได้อย่างน่าประหลาดใจแต่มันก็มีกฎข้อหนึ่งนะครับว่าทุกอย่างที่ปาฏิหาริย์ก็ย่อมมีค่าตอบแทนเสมอแล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shopee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่กลางดึกคืนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รีเบคก้าเด็กสาวเธอตื่นขึ้นมาหลังจากได้ยินเสียงจากทางหน้าต่างนะครับพอเธอมองลงไปที่สระน้ำก็มีเรือลำเล็กลอยแล่นอยู่เธออยากจะได้เรือลำนั้นมาก็เลยชวนโทมัสน้องชายที่หลับอยู่ไปด้วยกันแต่น้องชายที่ป่วยอยู่ก็ไม่ได้ตื่นไปกับเธอด้วยรีเบคก้าก็เลยเดินออกมาคนเดียวแล้วพอมาถึงสระน้ำเรือลำนั้นก็ได้จมหายไปเธอก็เลยพยายามเขี่ยเรือลำนั้นขึ้นมานะครับแต่ก็เอามันขึ้นมาไม่ได้จนตัวเองอ่ะพลัดตกลงไปในน้ำจากนั้นเธอก็เริ่มเห็นภาพหลอนว่าแม่น่ะมายืนเรียกที่ข้างสระแต่พอขึ้นมาจากน้ำก็ไม่พบใครทว่าเรือลำนั้นก็ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำอีกครั้งรีเบคก้าก็เลยรีบว่ายไปคว้าเรือลำนั้นมาจนกระทั่งเธอถูกดูดจมหายลงไปในน้ำเหลือเพียงแค่รองเท้าคู่ใจคู่เดียวที่ลอยขึ้นมาแทน แล้วหลายสิบปีผ่านไปเลนักกีฬาเบสบอลและครอบครัวก็กำลังตระเวนหาบ้านหลังใหม่จนพวกเขาได้มาเจอบ้านของรีเบคก้านะครับแม้ว่าบ้านมันจะสภาพเก่ามากแต่ถ้าตกแต่งดีๆทำความสะอาดเพิ่มอีกนิดหน่อยบ้านก็จะน่าอยู่มากแถมยังมีสระน้ำซึ่งตอนเด็กๆอ่ะเลเคยฝันว่าอยากจะมีสระน้ำเป็นของตัวเองนั่นก็เลยทำให้เขาถูกใจบ้านหลังนี้มากนะครับและขณะที่จะกลับเขาก็มองเห็นอะไรบางอย่างที่สระน้ำก็เลยนั่งลงไปที่ขอบสระเพื่อที่จะเอื้อมไปหยิบมันแต่ทว่าเขาก็พลัดตกลงไปในสระเหมือนกันถึงแม้ว่าเลจะว่ายน้ำเป็นแต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บของเขาที่เป็นอยู่และสระน้ำก็ยังมีผ้ายางคลุมเอาไว้ทำให้เลต้องตะเกียกตะกายว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้อย่างยากลำบากแต่เขาก็สามารถว่ายกลับขึ้นมาจนได้ทำให้เอลลี่ลูกชายคนเล็กอิซซี่ลูกสาวคนโตและก็อีฟภรรยาของเขานะครับวิ่งมาดูว่าพ่อเป็นไงมั่งพวกเขาก็ถามเลด้วยความเป็นห่วงก่อนที่จะพาไปโรงพยาบาลแล้วพอมาถึงหมอก็บอกว่าอาการบาดเจ็บของเลอ่ะถ้าทำการกายภาพบำบัดด้วยการว่ายน้ำก็จะช่วยให้อาการดีขึ้นและบ้านหลังที่พวกเขาเพิ่งไปดูมามันก็ตอบโจทย์ความต้องการนี้พอดีนะครับพอพื้นที่บ้านโดยรอบมีเยอะสามารถเล่นโยนเบสบอลได้อีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำอีกและอีฟภรรยาของเขาก็อยากมีบ้านแล้วก็ลงหลักปักฐานสักทีเพราะไม่อยากจะย้ายไปหลายๆที่เนื่องจากเลต้องย้ายทีมพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อบ้านหลังนี้ด้วยกัน แล้ววันต่อมาพวกเขาก็เตรียมอุปกรณ์เข้ามาปรับปรุงบ้านนะครับระหว่างนั้นลูกๆก็ได้ย้ายเข้าโรงเรียนใหม่ทุกอย่างลงตัวไปหมดทำให้ครอบครัวของเขามีความสุขมากด้านอิซซี่ลูกสาวคนโตก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าโลนินเขาเข้ามาชวนเธอให้มาเข้าชมรมว่ายน้ำด้วยกันแต่อิซซี่ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบไปแล้วต่อมาทุกคนในบ้านก็มาทำความสะอาดสระว่ายน้ำด้วยกันหลังจากที่ดูดน้ำออกหมดแล้วก็เริ่มขัดและทำความสะอาดตามท่อระบายน้ำต่างๆแม้ว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นเน่านะครับแต่ทุกคนก็คิดในทางที่ดีว่ามันน่ะไม่ได้ใช้งานมานานแล้วก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ไม่ได้บำรุงรักษาแล้วตอนนั้นเอลลี่ลูกชายคนเล็กก็ได้บอกกับพ่อไปว่าเขาจะเข้าชมรมเบสบอลส่วนอิซซี่ก็จะเข้าชมรมว่ายน้ำเหมือนกันเลก็เลยเล่าประสบการณ์การเล่นเบสบอลของเขานะครับพร้อมกับเก็บใบไม้ในท่อไปด้วยแต่ทว่าจู่ๆมือของเขาก็ถูกเฉือนด้วยของมีคมบางอย่างในท่อพอเอามือออกมาเลือดก็อาบท่วมไปหมดแล้วน้ำสีดำที่อุดตันในท่อก็ค่อยๆทะลักออกมาพวกเขาก็เลยไปเรียกช่างให้มาดูทางช่างก็บอกว่าสระว่ายน้ำของพวกเขาอ่ะเชื่อมต่อกับน้ำบาดาลอยู่และน้ำที่พวกเขาจะได้เล่นก็เป็นน้ำที่กรองมาจากธรรมชาติจนหลายวันผ่านไปนะครับช่างก็สามารถทำให้สระน้ำอ่ะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้วหลังจากนั้นทุกคนในบ้านก็มาเล่นน้ำกันด้วยความสนุกสนานอีฟได้โยนเหรียญลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ให้ลูกๆอ่ะดำลงไปเก็บเหรียญขึ้นมาส่วนเลก็กายภาพบำบัดตัวเองไปแล้วก็พยายามพยุงตัวเองในน้ำให้ได้ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวผ่านไปจนมืดค่ำพวกเขาก็เลยแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับหลังจากที่อีฟเคลียร์เอกสารเรียบร้อยแล้วเธอก็มาว่ายน้ำเพื่อผ่อนคลายระหว่างนั้นไซเดอร์น้องแมวลายเสือดาวสัตว์เลี้ยงของครอบครัวก็แวะเวียนมาที่สระว่ายน้ำเหมือนกันแต่พอน้องเดินเข้ามาถึงก็มีอาการหวาดกลัวอะไรบางอย่างแต่ว่าอีฟก็ไม่รู้นะครับว่ามันกลัวอะไรเธอก็เลยว่ายน้ำต่อไปแต่ก็ต้องมาตกใจที่จู่ๆเลก็มายืนข้างสระว่ายน้ำเธอก็เลยทักออกไปนะครับแต่ว่าพอหันกลับมามองดีๆเธอก็ไม่เจอใครเลยระหว่างนั้นไฟในสระว่ายน้ำก็ติดติดดับดับเธอก็ไม่รอช้านะครับรีบขึ้นจากสระน้ำทันทีและพอกลับเข้าไปในบ้านก็มารู้ความจริงว่าเลไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยเขายังหลับอยู่ที่เตียงตลอดเวลาแล้วคืนนั้นไซเดอร์ก็มาด้อมๆมองๆที่สระว่ายน้ำอีกครั้งแล้วมันก็มีเรือลำเล็กๆอ่ะโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำมันลอยวนไปในสระทำให้ไซเดอร์กระโดดลงไปในน้ำไปตะครุบมันแต่ทว่าเจ้าแมวน้อยก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงแค่ปลอกคอที่ลอยอยู่บนผิวน้ำแล้วเช้าวันต่อมาเอลลี่ก็ตะโกนเรียกพ่อแม่นะครับบอกว่าไซเดอร์หายไปเหลือแค่ปลอกคอเท่านั้นทุกคนก็เลยออกตามหากันใหญ่ส่วนเลก็ไปเก็บปลอกของเจ้าไซเดอร์ขึ้นมาจากสระแล้วเขาก็เข้าไปหาเจ้าไซเดอร์ในครัวระหว่างนั้นเขาก็แกะผ้าพันแผลที่มือออกแล้วก็พบว่าแผลที่โดนเฉือนเมื่อวันก่อนได้หายไปแล้วแถมยังไม่มีรอยแผลเป็นอีกเลคิดว่าคงมีอะไรผิดปกติกับสระว่ายน้ำนี้แน่ๆเหมือนกับเรื่องที่ภรรยาของเขาเจอเมื่อวันก่อนเขาก็เลยตัดสินใจทำตามคำแนะนำของเธอนะครับโดยการเอาผ้ายางอ่ะมาคลุมปิดสระน้ำเอาไว้ แล้วคืนต่อมาอีฟก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าฝันร้ายเธอพบว่าเลไม่นอนอยู่บนเตียงก็เลยมองไปที่หน้าต่างแล้วก็เห็นว่าเลเนี่ยกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระแล้ววันต่อมาเลก็ได้ไปหาหมอตามนัดแล้วก็พบว่าอาการของเขาดีขึ้นมากจนน่าประหลาดใจและหมอก็ไม่เคยเห็นใครอาการขึ้นแบบนี้ในระยะเวลาสั้นๆเลก็ดีใจมากเพราะคิดว่าที่บ้านของเขามีสระว่ายน้ำแล้วก็เป็นน้ำที่มาจากธรรมชาติเขาก็เลยพยายามลงสระว่ายน้ำบ่อยๆนะครับเพื่อบำบัดตัวเองแล้วก็หวังว่าจะได้หายเร็วๆจะได้กลับไปเล่นเบสบอลอีกครั้งและสระน้ำมันก็ทำให้อาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้นมากจริงๆจนเขาเริ่มฝึกออกกำลังกายแบบหนักๆตั้งแต่ยกดัมเบลแล้วก็เล่นเวทแต่ว่าตอนนั้นนะครับเอลลี่ก็ได้มาชวนพ่อให้ไปเล่นดำน้ำหาเหรียญกันเพราะแม่น่ะไม่ยอมให้เขาไปลงสระคนเดียวพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะตามไปแล้วระหว่างที่รออยู่เด็กน้อยก็ดำน้ำเล่นไปคนเดียวก่อนนะครับขณะที่ดำอยู่ก็ไม่เหรียญโยนลงมาเอลลี่ก็คิดว่าพ่อคงจะมาถึงแล้วแน่ๆก็เลยดำขึ้นจากน้ำด้วยความดีใจแต่ว่าพอมองออกไปก็ไม่เห็นพ่อเลยเขาก็เลยสวมแว่นตาดำน้ำแล้วก็ดำลงไปเก็บเหรียญแต่ว่าเหรียญมันก็ถูกโปรยลงมาเรื่อยๆจนมาถึงท่อระบายน้ำเอลลี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังเรียกนะครับแล้วก็เห็นเงาลางๆที่ขอบสระด้วยเขาก็เลยลอยตัวขึ้นมาดูแต่ก็ไม่เจอใครอีกแล้วเด็กชายเริ่มหวาดระแวงไปนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นพี่สาวแน่ๆที่มาแกล้งกันเขาก็เลยตะโกนเรียกอิซี่อยู่นานแต่ทว่าก็ไม่มีเสียงตอบรับเลยเอลลี่ก็เลยมาหลบที่ใต้สะพานกระโดดของสระแล้วก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนอยู่บนนั้นเขาก็เลยกระโดดขึ้นไปนะครับหวังจะแตะตัวให้ได้แต่มันก็ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกแล้วบนสะพานไม้กระโดดอ่ะไม่มีใครเลยแล้วเด็กชายก็ได้ยินเสียงเรียกจากรีเบคก้าดังออกมาจากท่อระบายน้ำที่ขอบสระเขาก็เลยเข้าไปทักและจะคุยกับเสียงนั้นแล้วตอนนั้นเองเอลลี่ก็เห็นว่าหุ่นยนต์ของเขาติดอยู่ในท่อก็เลยเอื้อมมือจะไปหยิบแต่พอดึงออกมามือของเขาก็ดันไปติดนะครับแล้วก็ดึงไม่ออกแต่พอดึงมือออกมาได้เขาก็เจอกับเส้นผมจำนวนมากที่ติดมือออกมาด้วยแถมยังมีมือของใครก็ไม่รู้ยื่นออกมาเอลลี่ก็ตกใจมากนะครับรีบขึ้นมาจากน้ำอย่างว่องไวแล้วก็รีบไปเล่าเรื่องให้แม่ฟังอีฟก็เลยออกไปดูที่สระน้ำกับลูกชายนะครับแต่ก็ไม่เจอคนที่ชื่อเรเบคก้าเลยเธอก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้สามีฟังเลก็บอกว่ารีเบคก้าน่ะคงจะเป็นเด็กที่แอบปีนรั้วเข้ามาเล่นน้ำก็ได้ทำให้ตอนนี้นะครับสภาพจิตใจของเอลลี่แย่มากสองสามีภรรยาก็เลยตัดสินใจจะจัดปาร์ตี้ที่ริมสระที่บ้านแล้วก็ชวนเพื่อนบ้านใกล้ๆมาสนุกด้วยกันแล้วก็ไม่ลืมบอกให้ลูกๆอ่ะชวนเพื่อนของพวกเขามาด้วยเพื่อมาปาร์ตี้สนุกกันแล้ววันต่อมาเลก็ได้มาเป็นโค้ชชั่วคราวนะครับให้กับชมรมเบสบอลที่เอลลี่กำลังเรียนอยู่ระหว่างนั้นครูฝึกก็ได้เชิญให้เขาอ่ะลองตีลูกเบสบอลดูเลก็ห่างหายจากการลงสนามมานานเขาก็ดีใจมากและคิดว่าร่างกายน่าจะดีขึ้นแล้วเขาก็เลยไม่ปฏิเสธคำชวนนั้นยิ่งพอได้จับไม้นะครับพลังใจก็มาเต็มแต่ทว่าเขาว่าตีไม่โดนลูกเลย
หวัดดี อีซี่ นี่มีคำนะ หวัดดี
จนล้มลงไปกับพื้นเพราะการทรงตัวไม่ดี แล้วก็ห่างหายจากการซ้อมไปนาน แต่พอเขาลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เขาก็นึกไปถึงสระน้ำและก็ภาพในอดีตทำให้เขาสามารถตีลูกจนลอยไปไกล แล้วก็ทำให้หลอดไฟของสนามมาแตก เด็กๆที่ยืนดูอยู่รอบสนามต่างก็ตื่นเต้นฮือฮาที่ได้เห็นลูกเบสบอลลอยไปไกลขนาดนั้น พวกเขาต่างวิ่งเข้ามาหาเลเพื่อแสดงความชื่นชม แล้วหลังมื้อค่ำวันนั้นนะครับ เลกับอีฟก็ต้องออกไปธุระข้างนอก แล้วก็ปล่อยให้ลูกๆอยู่บ้านตามลำพัง อีฟก็กำชับลูกให้อยู่แต่ในบ้านเท่านั้น แต่ทว่าอิซี่ก็ไม่ได้ฟังคำสั่งของแม่นะครับ เธอยังขู่น้องชายด้วย เพราะเธอจะชวนโรนินมาเล่นน้ำที่บ้านด้วยกัน แล้วก็ห้ามเอลลี่ไปฟ้องแม่ แล้วพอโรนินมาถึงนะครับสองหนุ่มสาวก็ไปเล่นน้ำด้วยกัน เล่นหลับตาซ่อนหากันในน้ำแต่ว่าโรนินก็แอบขึ้นมาจากน้ำหลบไปทางข้างบน อิซี่ก็ยังคงหลับตาหาโรนินต่อไป จนเธอคิดว่าน่าจะจับตัวโรนินได้แล้ว
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แต่ทว่าสิ่งที่เธอสัมผัสนะครับมันมีหน้าตาประหลาดและก็น่ากลัวมาก
จับได้แล้ว
เธอตกใจแล้วก็รีบว่ายน้ำกลับมาขึ้นฝั่งทันที เธอเล่าให้เขาฟังอย่างหวาดกลัวถึงสิ่งนั้น โรนินก็พยายามปลอบใจเธอ ว่าเขาอ่ะอาจจะทำให้เธอตกใจก็ได้ เพราะเขาเห็นว่าอิซี่ดำน้ำลงไปแค่ไม่กี่วินาทีเอง แล้วตอนนั้นเอลลี่ก็ตะโกนมาบอกว่าพ่อแม่จะกลับมาแล้ว
เวรแล้วเว้ย
โรนินก็เลยต้องออกจากบ้านไปนะครับ แต่ก่อนจะไปเขาก็ได้จูบลาอิซี่ด้วยแล้ววันต่อมาเอลลี่ก็มาหาพี่สาวที่ห้อง เขาถามถึงสิ่งที่พี่เจอเมื่อคืนตอนเล่นน้ำอ่ะ เพราะตัวเองก็เคยเจอมาเหมือนกัน แม้ว่าอิซี่นะครับจะรู้ว่าความจริงอ่ะเจออะไรมา แต่เธอก็เลือกจะเก็บเงียบเอาไว้ เพราะตั้งแต่ย้ายมาที่บ้านหลังนี้ทุกอย่างก็กำลังจะดีขึ้น พ่อก็อาการดี แม่ก็ได้ทำงานใกล้บ้าน และก็ไม่อยากให้น้องชายไปบอกเรื่องนี้กับแม่ จนทำให้แม่ตกใจ และต้องย้ายบ้านกันอีกครั้ง เธอก็เลยสั่งให้น้องชายเงียบเรื่องนี้เอาไว้แล้วพอถึงวันที่มีปาร์ตี้ริมสระนะครับ เพื่อนบ้านต่างก็เอาอาหารมาแบ่งปันกัน เด็กๆก็มาว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ทว่าเอลลี่ไม่ได้ไปร่วมสนุกกับคนอื่น เพราะเขายังหวาดกลัวกับสระว่ายน้ำแห่งนี้ ไม่กล้าเข้าใกล้สระอีกเลย เขาก็เลยเลือกที่จะเอากล้องวิดีโอมาบันทึกบรรยากาศความสนุกแทนแล้วระหว่างนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับที่เห็นเลตีลูกเบสบอลลอยไปไกลเมื่อวันก่อน เขาก็เลยเข้ามาขอลายเซ็นเก็บเอาไว้ เลก็เลยชวนเด็กหนุ่มคนนั้นน่ะลงเล่นน้ำด้วยกัน พวกเขาเล่นขี่คอกันในสระน้ำส่วนอีฟเธอก็อยู่ในครัวกับเคลในหน้าที่ขายบ้านให้นะครับอีฟก็เค้นถามเธอถึงความเป็นมาของบ้านหลังนี้และสระว่ายน้ำที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สิบห้า ปี จนเคยอมพูดความจริงออกมา ว่าเด็กหญิงที่เคยอยู่บ้านหลังนี้และจมน้ำเสียชีวิตอ่ะมีชื่อว่ารีเบคก้าทำให้อีฟนะครับรู้แล้วว่าสิ่งที่ลูกชายบอกมาน่ะเขาไม่ได้โกหกเลยส่วนเลที่กำลังเล่นขี่คอในน้ำกับทาย เด็กที่มาขอลายเซ็น แต่ตอนนั้นน่ะเลเหมือนถูกปีศาจเข้าสิงนะครับ เขาก็เดินลงน้ำลึกๆไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้ตัว จนทำให้ทายที่นั่งอยู่บนคอเริ่มจมน้ำ โชคดีที่เอลลี่นั่งดูเหตุการณ์อยู่ เขาก็เลยตะโกนบอกแม่ และก็ได้ช่วยทายกับเลเอาไว้ได้ทัน แต่ทว่าเรื่องในวันนี้นะครับ ก็ได้ทำให้ครอบครัวของทายและก็เอลลี่ขาดจากกัน และห้ามไม่ให้เลไปที่สนามซ้อมเบสบอลอีก นั่นก็เลยทำให้อีฟนะครับจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ทันที แต่ระหว่างที่อยู่ในรถอ่ะจู่ๆเลก็มีอาการประหลาดเกิดขึ้น เขาอาเจียนแล้วก็มีเลือดออกมาที่ปาก อีกทั้งเส้นเลือดก็กลายเป็นสีดำ ทุกคนก็เลยต้องกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง เพื่อพาเลมาพักฟื้น แต่ว่าพอเขาฟื้นขึ้นมา เขาก็โหยหาที่จะลงเล่นน้ำในสระหลังบ้านอีก อีฟก็เลยตัดสินใจดูดน้ำในสระออก แล้วก็เริ่มตามสืบประวัติของสระน้ำแห่งนี้ จนเธอรู้ว่ามีอีกหลายครอบครัวที่เคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อน แล้วก็มีการเสียชีวิตของคนในบ้านจากสระน้ำแห่งนี้นั่นเอง เธอหาข้อมูลไปเรื่อยนะครับ จนไปได้ข้อมูลของครอบครัวของเรเบคก้ามา ที่ยังอาศัยอยู่แถวนี้ เธอก็เลยออกเดินทางไปหาแม่ของเรเบคก้าทันทีที่บ้าน แล้วพอไปถึงคุณนายซัมเมอร์แม่ของเรเบคก้าก็ให้การต้อนรับเธอไปอย่างดี ทั้งสองคนคุยกันในห้องรับแขก อีฟไม่พูดอ้อมค้อมนะครับ เธอเข้าเรื่องทันที เธอได้ถามเกี่ยวกับสระว่ายน้ำในบ้าน แม้ว่าคุณนายซัมเมอร์จะเลี่ยงไม่อยากจะพูดถึงเรื่องในอดีตก็ตาม แต่ความทุกข์ทรมานที่อีฟเจออยู่อ่ะก็บีบให้คุณนายซัมเมอร์ต้องบอกความจริงออกมา ว่าในคืนนั้นคืนที่เรเบคก้าได้จมน้ำอ่ะ เธอได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากลูกสาว แต่ทว่าเธอก็เลือกที่จะเมินเฉยนะครับ เพราะอยากจะช่วยโทมัส ลูกชายอีกคนที่กำลังป่วยหนักอยู่ เขาจะหายจากอาการป่วยด้วยการสังเวยชีวิตของเรเบคก้าทำให้คืนนั้นน่ะคุณนายซัมเมอร์ได้ล็อกประตูห้องของโทมัสเอาไว้ เพื่อไม่ให้โทมัสออกไปช่วยเรเบคก้า ซึ่งคุณนายซัมเมอร์ก็เชื่อว่าเธอคือผู้โชคดีที่ได้รับพรจากบ่อน้ำพุวิเศษจากธรรมชาติ ซึ่งเมื่อคุณปรารถนาสิ่งใด คุณก็จะได้สมดังปรารถนาถ้ามีอีกหนึ่งชีวิตได้สังเวยให้กับบ่อน้ำพุนั่น และการเสียสละของเรเบคก้าก็จะช่วยให้โทมัสอาการดีขึ้น ความรักคือการเสียสละ และพอเล่าจบนะครับ คุณนายซัมเมอร์ก็เริ่มมีอาการเปลี่ยนไป น้ำตาที่ไหลออกมาเริ่มเป็นสีดำ อีฟเห็นท่าไม่ดีก็เลยหนีออกมาก่อน ทางด้านของเลนะครับ ขณะที่เขากำลังอาบน้ำอยู่ ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไป คล้ายๆกับอาการของคุณนายซัมเมอร์เลยแล้วตอนนั้นเอลลี่ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งของไซเดอร์ เขาก็คิดว่าเจ้าเหมียวกลับมาแล้วก็เลยออกไปตามหา จนเขาเดินมาถึงหลังบ้านแล้วก็มาหยุดลงที่สระน้ำ แต่ว่าเด็กน้อยก็รู้สึกประหลาดใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ได้สูบน้ำออกไปหมดจากสระแล้ว แต่ตอนนี้น้ำกลับมาเต็มสระเหมือนเดิม แล้วเขาก็ได้เห็นเป็ดยางอ่ะลอยอยู่กลางสระคิดว่าเจ้าไซเดอร์คงอยู่ในนั้นแน่ๆเขาก็เลยคลานไปที่สะพานที่กระโดดน้ำเพื่อจะดึงเอาเป็ดยางเข้ามาใกล้ๆแต่ว่ามันดันมีตัวอะไรที่น่ากลัวมากโผล่ออกมาทำให้เด็กน้อยตกลงไปในสระแล้วผ้ายางคลุมสระก็ปิดเองโดยอัตโนมัติทางด้านของอิซซี่นะครับที่เห็นว่าน้องชายหายไป เธอก็เลยวิ่งออกมาดูที่สระแล้วก็เห็นว่าผ้ายางกำลังปิด เธอเลยไปรั้งคันโยกเอาไว้ แต่ก็สู้แรงของมันไม่ได้นะครับคันโยกยังทำงานต่อเนื่องไป จนอีฟได้กลับมาถึงแล้วก็มาช่วยลูกสาวดันคันโยกเอาไว้อิซซี่ก็บอกว่าน้องชายอยู่ในสระน้ำอีฟนะครับก็เลยบอกให้ไปตามคนมาช่วย แล้วเธอกระโดดลงไปในสระน้ำเพื่อหาลูกชาย แต่ก็ยังหาตัวเอลลี่ไม่เจอ ส่วนอิซซี่ก็เข้าไปในบ้านเพื่อตามพ่อออกมาช่วย แต่ทว่าเธอได้สะดุดล้มนะครับ แล้วก็ถูกแก้วน้ำที่แตกอยู่ที่พื้นบาด เศษแก้วปักเข้าไปที่มือของเธอ แต่ตอนนั้นเธอก็สัมผัสได้ว่าเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เลยเดินตามหาจนไปเจอกับพ่อ แต่ว่าตอนนี้เลได้เปลี่ยนไปแล้ว เขามีอาการแปลกไปมาก ตรงเข้าไปทำร้ายลูกสาว จนเธอต้องร้องลั่นบ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็หนีให้พ้นจากพ่อที่เปลี่ยนไปส่วนอีฟ เธอก็ยังดำน้ำตามหาเอลลี่นะครับ จนเธอไปคว้าตัวลูกชายไว้ได้ แต่ทว่าระหว่างนั้นน่ะวิญญาณของคนที่ถูกสังเวยไป ก็ตามมาหลอกเธอ และจะจับเธอกับลูกชายให้จมน้ำเพื่อให้เป็นคนถูกสังเวยคนต่อไป จนเธอได้ไปเจอกับวิญญาณของรีเบคก้านะครับ ที่ได้ออกมาช่วยนำทางให้เธอขึ้นสู่ฝั่งจนได้ แล้วพอขึ้นมาเธอก็พบว่าเอลเลียได้หมดสติไปนานแล้ว เธอก็เลยช่วยปั๊มหัวใจ แต่ว่าสักพักนะครับ เลเข้ามาทางด้านหลัง อีฟที่ไม่รู้ว่าเลเปลี่ยนไป เธอก็เลยไม่ได้ระวังตัวจนถูกเลทำร้าย เขาบีบคอของเธอ แล้วก็ยกเธอขึ้นจนสุดแขน แต่ทว่าในตอนนั้นอิซซี่ก็ได้เข้ามาที่ด้านหลังของพ่อ เธอฟาดไม้เบสบอลไปที่ขาของเล แล้วก็ช่วยแม่เอาไว้ได้ทัน เธอฟาดซ้ำๆนะครับ เพื่อเรียกสติของพ่อให้กลับคืนมา จนเขาอ่ะกลับมาเป็นปกติจนได้ส่วนเด็กชายก็ฟื้นสติขึ้นมาพอดี แต่ว่าอาการของเขาก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ทุกคนก็เลยจะพาเอลลี่ไปที่โรงพยาบาล เลที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ ก็คิดจะชดใช้ชีวิตคืนให้กับลูกชาย เขาก็เลยเดินลงไปในสระน้ำ แล้วก็ได้สังเวยชีวิตของตัวเองแทน เพื่อเป็นการเสียสละความรักที่พ่อมีต่อลูก แล้วไม่นานคำสาปนั้นก็ได้ผล อาการของเอลลี่ดีขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการจากไปชั่วนิรันดร์ของเลแล้ววันต่อมาอีฟก็ได้สั่งดินมาถมสระว่ายน้ำแห่งนี้นะครับ แม้ว่าพวกเธอจะสามารถขายและก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นได้ แต่พวกเธอก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ไปเกิดขึ้นกับครอบครัวของใครคนอื่น อีกทั้งพวกเธอก็ไม่อยากจะจากพ่อไปไหนไกล ก็เลยเลือกที่จะถมสระน้ำแทน แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้ต่อไป แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วข้อคิดที่ได้นะครับ หนังพยายามจะสื่อถึงความสำเร็จหรือว่าทางลัดที่ได้มาง่ายเกินไป ซึ่งมันอาจจะแลกมาด้วยความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ เราอ่ะควรระมัดระวังให้ดีให้รอบคอบ เหมือนกับที่เลมีอาการบาดเจ็บที่รักษาไม่หาย แต่พอเขาลงไปในสระน้ำ เขากลับหายดีอย่างน่าอัศจรรย์ในเวลาอันสั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว หากอะไรที่ดูดีเกินจริง มักจะมีราคาที่ต้องจ่ายซ่อนเอาไว้เสมอ แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดเจ็ด คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ